หนัก แปดสิบเก้า ลดยังไงมาจนถึง หกสิบ ก็นี่ครับตอนผมอ้วน แปดสิบเก้า กิโลก็พยายามลดลงมานิดหนึ่งแล้วมาเตะบอลเตะบอลแล้วก็เข่าไม่ดี ก็เข่าหลุดอีกเอ็นขาดหาหมอพักนานเลยแล้วก็มา ซ้อมจักรยานหัดปั่นจักรยานใหม่วิ่งได้ก็ไปวิ่งนี่จนไปวิ่งมาราธอนเลย สามสี่ สนามแล้วตัวเริ่มผอมครับก็เริ่มอ่ะกลับมาซ้อมมวยเพราะได้เล่นเวทเล่นอะไรด้วยตัวก็เริ่มตันขึ้นมาคืนทีนี้ผมจะบอกว่าผมลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับถ้าเป็นนักกีฬาหรือว่าคนชอบออกกำลังกายก็ผมก็กินข้าวสองจานเลยนะสองจานสองมื้อสามมื้อแล้วแต่วัน น้ำหวานผมก็กินนะบางทีแต่ถามว่าดีไหมน้ำหวานไม่ดีนะครับมันไม่ดีทั้งคนที่ ลดน้ำหนักกับ ออกกำลังกายเป็นนักแข่งหรือว่าเป็นนักกีฬาก็ไม่ดีอยู่แล้วแต่ว่า ปัจจัยหลักของมันเลยในการลดน้ำหนักคือการคุมอาหารแล้วก็การเล่นเวท bodyweight นี่แหละครับเพราะว่าถ้าร่างกายเรามีกล้ามเนื้อเยอะ มันก็จะเผาผลาญต่อวันได้ดีมากกว่า แต่น้ำหวานผมก็พยายามไม่กินบ่อยนานๆกินทีของหวานผมก็กินนะแต่ก็ลดได้ ปัจจุบันนี้ก็เหลือหกสิบห้ากิโลกำลังพอดี ก็ให้คุมอาหารอย่าอดนะครับคุมส่วนนักกีฬากินให้ถึงแต่พยายามอย่ากินของมันเยอะๆหรือของหวานจนเกินไปนี่ปัจจุบันก็โอเคครับก็ไม่ได้ผอมไม่ได้อ้วนสักเท่าไหร่ครับและผมอยากให้ดูภาพนี้นะครับตอนหนักหกสิบแปดกับเจ็ดสิบสี่กิโลกรัม ตอนหนักเจ็ดสิบสี่กิโลกรัมผมดูลีนกว่าอีกนะครับดังนั้นข้อสำคัญของมันคือให้สนใจรูปร่างในกระจกมากกว่าตัวเลขบนตาชั่งนะครับดูภาพข้างบนให้ชัดนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้แหละครับความหมายของมันคือถ้าลดไขมันออกมากพอต่อให้เราหนักเจ็ดสิบสี่กิโลกรัมเราก็จะดูลีนกว่าหกสิบแปดครับ อยู่ที่เราออกและกินด้วยนะครับ